ตั้งใจฟังเด้อบ่าภาษาบรูษให้เนาะอืมคนนั thi, ้นว่าเยอเรื่องกรรมกรรมเกิดจากการกระทําเนาะให้ต้องดังดังรอดังกันตันยูกันตาเวทีตอนเวบัวให้ตาปูญาตาใหญ่ให้อยู่เย็นเป็นสุขได้กันให้ตาดังกตัญญูกันตาเวทีแบบละให้ตาแบบละปูญะตาใายให้ รอเวมพัวหายวิพัวหายจึงรอหายอดปุงเก้าเดือนทุกทนทรมานเรื่องหายตะเกยจนปืดทรงอ่อนเรียนทรงอ่อนเรียนปรวมทรงตะเรียนตะจบทหายกบว่าแต่งอายะอ่อนนื้อแต่งละกุยอ่อนนื้ออืมเดี๋ยวอา้งตะตะมึงตะตะมึงจะกะอะไรหายลุยเนาะเรื่องรอเรื่องพระเรื่องแยง ตะบ่นตะดังตะดังบุญตะดังคุณอ่แต่มึงได้ไปออกนะครับแต่มึงก็เตะ๊ดเตี๊ดได้เอออย่างนี้รออย่าตะบ่นสิ้นดังเยอะสินขึ้นรออนนุลาอนความเคารพธรรมนุกีประเสริฐสูงสุดตอนดูนรกได้คนละตะโบเร่งแต่ว่าตะเคารพธรรมเนี่ยเวลาเตีธรรมเนี่ยตะดังสิ้นตะดังธรำสิ้นขึ้นเร็ สิ่งคือการปฏิบัติยกเว้นการกีตะเบียดเบียนยกเว้นตกันตะทุ่ยตะหลักตะขโมยยกเล่นตะหลอดหละดคุยหลอดอยากนกนอยกเว้นจากการตะตุกันตมยกเว้นจากลองจากเบียร์ตะขาดสติขาดสติขาดพุทธะตะรังบนตะรังบาปเกิดกระจินตูดเกินรอเกินประสาประศัตรเกินประสัตนิรสารตังเยอะใช่คอยให้ตะเบิ้นสินเบิ้นทำเบิ่นร้องคือการปฏิบัติคือการตะทุ่ยตะดูตะ ตาวไอตาหลักตาขโมยต่อขาดสติอันนี้คือการเบอร์ซินให้เกิดเกิดเกิดปัญเทวดาได้หลักเบอร์ซินหาได้ขณะเราต่เบอร์ซินหาเนี่ยเกิดปัญเราราคะโทสะโมหะคือโทสะเกิดเป็นสัตว์นรกโมหะเกิดเป็นสัตว์เนรสารโทสะโลภะเกิดปัญเราเกิดเป็นเปรตเป็นมานท้ายานีต่ต่ดังซินต่ดังธรรมเนี่ยควรปรูจะเทปเนี่ย นี่ากูปลูกระเทศอนตะมึงเนี่ต้องตั้งใจตะมึงให้ตายันละคือบนต้นขึ้นเราอย่าตะเฮาปัโตดอกบ่นเนบนอัญชาตะเตทะอย่าไปมันบอกแต่บ่นในติดโตเนี่ยประเนี่ยโพกกัพท์เนี่ยเปลี่ยนเป็นอริยะสับอริยะตะติดโตทุกภพทุกศาสตร์ตัว่นเราส่วนบนเนี่ยนรกกับสวรรค์เนี่ยแตะบ่นอิดประเฉียงนะอันอิดส่วนบนเนี่ยเฉียงนะต้องเข้าใจเลยส่วนบนคือให้ตายนวนเนี่ยโภชนะอาหารเนี่ยอมิตรบูชาเนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นพวกอาลิยะซับอ,อาลิยะซับแปลว่าแปลว่าประเสริฐประเสริฐคือมิดห้ตามองตาเสาให้ตาดุนนรกได้ถ้าเกิดมิดหามองให้เสาโลภมากโลภผาเนี่ตาเราตาเวื่อนี่ตากระตาวตาบงตาโดยอะไรี่ตะบันเอิดตะบันวิทยาตะบันม aquí, ุสินมุสธรรมตะดังสินตะดังธรรมเราไม่บอกเจ้กับจิตประจุลาเนี่ยเป็นนรกประจุลาประจุลาติตะดังบ่นเลยถ้าเกิดเป็นเป็นสาประสัทเปิดเปิดเรา เมื่อลองสู่สู่เกิดปัตตรี์กิดปัตติกงเนี่ยจะเกิดบ่เขาบอกปุ๊บให้ตาเนี่ยพระให้ดูดูจะทอพระตัดงเต๋อให้ตาบนเนี่ยตั้งใจเต่มึงเทเต่มึงทำตาบนอยู่อุทิศอุทิศอินรอเจ้ากรรมในเวรอุนเบอุนปูอุนปุญญาตาใหญ่ให้คนบุญเดือบเป็ดปูตุชนบันรับเจริญบันประเกิดจะให้กายอยู่เจริเป็นสุขแต่ตีตะโจปันหมอปันมีนาตีเนี่ยปันรอดิเกียวปรายสุ่สูตีเป่างหมอ เงะพระบาทเดียวควรโยนรอดอโยนให้ตะบนสินตะบนกวาดอดกวาดจาตะบนสินตะบนดังเบบัวมิแต่สาบแชกอมเบิบัวใครเจอก็เจนเนี่ยเจเนี่ยเจนทรอเจนเรออ่ะกี้่้ะบัดไม่ก้อนไม่ปื้นทุนก้อนกระตะกก็ไม่ยากีคือกันทำไม่กระตันูตะกระตมเบะที่ตอมเบะตอมบัวตอปูนยาตาใหญก้อนไม่กระตะออกกันไหมทนกรรมมันตามยากีได้เพราะฉะนั้นเจอให้ดังดังบนดังบาปดังสวรรค์ดังนรก อนดังอย่างกี k k ่ได้ถ้าให้ตดังปนตรังบาปตรังสวรรค์ตรังนรกตรังศาสนามีจริงอกีสาดิตีมีจริงคือมหาคืออดีตสาติแล้วมันคือศาสนาอนดังอย่างกี่เจ๊ะจเนี่ยล่ะบุนกับบาปเนี่ยเออตัดอีกหน่อได้กรอกกับภูมิเอามนเยดอะโล่กับดอะหลังเอามนเลยอืกิเลสกับนิพพานเอามนเยตะเบิกกิเลสกับตะเบิกนิพพาน ตารางบนตารางบาปนุกีจิตใจมองเสามองเสาจะบอกจะละปลนรกเพราะฉะนัน้นจ,จะให้ดังตะบนนตะบนตะกุศลเพราะว่าตัวเหนจะแตะตอให้ทุกปบทุกศาสตร์ให้กระจิตเนี่ยกระจีดในร่างกายกระจีดถนะัดชีขันณาลนี้กระจิตเนี่ยแต่ดวงวิญญาณต่กระจิตได้มิ่งบอกถ้าให้ต่กระจะิตเจอให้ขั้นหันกระจิตเราจะให้ะตะบนแต่เราตะเบนประโยชน์มิ่งบอก เออาบนด้อยนยนอุทิศอุนชวนบนอุนเจ้ากรรมในเวรอุนเบี่ยมบัวอุนปุญญาตานิยายนตกี่ได้ให้ตาบนเลยได้โยนวัดวงจิตวิญญาณในอันตรกจิตขั้วที่กจิตเต็คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่ปรินิพานอริยวจิตเบิดสัมปทิเบิดสินเบิดสินจะปั่นอาจจะจิตรวมจิตรวมจะไปสัมปทิสัมปทิจะเกิดวีปัสนาจะเกิดปัญญาจึงจะมุดวีมุดจึงจะหลุดผลเนีดได้ถ้าให้ให้ตาเบนสินให้กับ อะไรมิดเนี ne, ่ยราคกาโทสะโมหะเนี่ยตัวบาปเป็นตัวดุนนรกเลยให้ตัดอ่ะหรอตัวรุนนรกเลยนะน้ลรสิให้ให้กะเออปล่อยวางตัวนกิดมวงเสาในสมองตัวอืมนะหยาดประเบินมันอะไกะตะเถียงหยาดประตะเบิลก็ตะเถียงอันตะเถียงเนี่ยในโลกใบไหนเยอะเบิลลวดเบินลงรุ่นสกรุลวะเนี่ยทำไม่ตะเบินปัญญาไม่ตะเปลี่ยนประเนี่ยพกกษัตริ์เนี่ยเปลี่ยนเป็นอาชีพเมื่ออั็ตะเบินแต่โตปะก็จนดูก็จะเป็นประตูเมียตะเบินเนี่ยจาร์นึงเยอะ อาศัยส่วนบนองค์กรตะโอนอะไรก็มวนติพย์หลงม้วนติเบียแล้วก็เหยียบไม่หรอเพราะฉะนั้นให้จงรักษาศีลรักษาธรรมององคสัมาสามพุทธเจ้าเนี่ยก็มูเ่เออันตามก็ให้อจาจจะกลายเป็นเป็ดเป็นเป็ดเป็นมารได้อันอาศัยส่วนบนนั่งไห้อันจะงไปเกิดได้อันอยป้ากีนสนใจครับรักษาศีลเนี่ยศีลหาเนี่ย

เพราะฉะนั hay, hay, ้นให้เจ้าต่าบนอุทิอ <ım Laser> ุนเจ้ากรรมในเวรบรรณาให้จะอยู <único Liberty> ่เย็นเป็นสุขเด้อเบบวาเด้อถ้าเกิดมือใดเนี่ยเฮิมผะตัดงเด้อมวยกวดเนี่ยเปิดถวายนาวกะอยากเบิ่นบนอภิสรสูงสุดถวายเป็นของสงแต่เบนเจาะจงก็เด้อผู้ใดผู้หนึ่งเด้อเพราะฉะนั้นเจอสิ่งที่ให้ถวายเจอนัโอนจากเอ็นนัโอนจนเจอเอ้ใดปัญแปลดใดเด้อเพราะฉะนั้นเนี่ยโอนจะกเบบวาเนี่ย มีแต่อยู่อุนุสุข,ขังพลังเห็นแจกในธรรมตามความเป็นจริงเธอสาธุ